ประมวลภาพประจำเดือนสิงหาคม 2568 มีดังนี้ นายกอบจ.เพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดสะพานโคกหนองแสง หมู่ที่ 7 ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง การก่อสร้างสะพานแห่งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากถนนสายบ้านโคกหนองแสง หมู่ที่ 7 ตำบลวังสารถึงตำบลท้ายดง มีระดับผิวถนนต่ำกว่าพื้นที่โดยรอบ ส่งผลให้ฤดูน้ำหลากมีปริมาณน้ำไหลผ่านถนนจำนวนมาก ทำให้ประชาชนสัญจรไปมาไม่สะดวกและไม่ปลอดภัย การประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2568 ฝ่ายบริหารนำโดย นายอัครเดชทองใจสด นายกอบจ.เพชรบูรณ์ นายคณีทิพย์บุญเกต นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัย รองนายกอบจ.เพชรบูรณ์ และคณะผู้บริหารเข้าร่วม นายกอบจ.เพชรบูรณ์ให้เกียรติเป็นวิทยากรในโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การปฏิบัติราชการอย่างมืออาชีพ กิจกรรมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งได้บรรยายในหัวข้อ แนวคิดในการบริหารราชการที่ประสบความสำเร็จ ณ ห้องประชุมโรงเรียนน้ำหนาววิทยาคม อำเภอน้ำหนาว พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหล่มสักประจำปี 2568 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหล่มสัก การแข่งขันกีฬาครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความสามัคคีในหมู่ผู้นำชุมชน เสริมสร้างสุขภาพพลานามัย และเป็นเวทีในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน คณะผู้บริหารอบจ.เพชรบูรณ์มอบโอวาทและเป็นกำลังใจให้แก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์วังชมพูวิทยาคม ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันรายการ 2025 World Green Mat Contest ระดับนานาชาติ ณ ประเทศไต้หวัน โครงการพัฒนารูปแบบการดูแลช่วยเหลือฟื้นฟูสมรรถภาพและสนับสนุนการจัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชนและที่บ้านแบบองค์รวม ณ รพ.สต.เหล่าย่า อำเภอเขาค้อ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในพื้นที่ มีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย ผู้ประกอบการด้านที่พัก ร้านอาหาร ร้านผลิตภัณฑ์ของฝากที่ระลึก รวมจำนวนทั้งสิ้น 42 คน อบจ.เพชรบูรณ์เข้าร่วมการฝึกกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดกรณีแผ่นดินไหว ประจำปีงบประมาณ 2568 จังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่ดำเนินงานสนับสนุนการขุดเจาะบ่อบาดาลบ้านหนองแหวน หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยสะแก อำเภอเมือง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ดำเนินการขุดลอกผักตบชวาและวัชพืชทางน้ำบริเวณคลองศาลา หมู่ที่ 13 ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง ซึ่งออกดำเนินการร่วมกับอบต.สะเดียง ที่นำเรือท้องแบนร่วมปฏิบัติการ เพื่อช่วยดันวัชพืชออกจากคลองศาลา และอำนวยความสะดวกในการเปิดทางน้ำให้สามารถไหลเวียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้น พิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันรพี ประจำปี 2568 ซึ่งตรงกับวันที่ 7 สิงหาคมของทุกปี จัดโดยศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ และหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีเปิดเทศกาลอะโวคาโดมรกตแห่งขุนเขา ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์วิจัยเกษตรที่สูงเพชรบูรณ์ ตำบลสะเดาะพง อำเภอเขาค้อ กิจกรรมอินทผลัมเพชรบูรณ์ and Balloon Festival เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สินค้าของฝากที่ระลึกให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักมากขึ้น และเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีเปิดหอประชุมอบจ.เพชรบูรณ์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว ซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงให้มีสภาพที่ดี มีความมั่นคง แข็งแรง เหมาะแก่การใช้งาน และสามารถใช้เป็นสถานที่สำหรับกิจกรรมสาธารณะได้ การแข่งขันกีฬาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอน้ำหนาว ประจำปี 2568 ณ สนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีเจริญพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 การประชุมทบทวนบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดบริการสาธารณะร่วมกัน เพื่อดำเนินการตามนโยบายเกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุของถนนสายรอง ระหว่างอบจ.เพชรบูรณ์กับอปท.ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 122 แห่ง โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน ประจำปี 2568 ณ รพ.สต.วังกระดาษเงิน ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง งานมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2568 ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกอบจ.เพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง สัญญาประชาชนของอบจ.เพชรบูรณ์ โดยมีผู้ลงนามประกอบด้วย นายกอบจ.นายกอปท.จำนวน 3 ราย และประชาชนในเขตจังหวัดจำนวน 5 ราย รวมจำนวน 9 ราย การประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2568 ฝ่ายบริหารนำโดย นายอัครเดชทองใจสด นายกอบจ.เพชรบูรณ์ นายคณีทิพย์บุญยเกต รองนายกอบจ.เพชรบูรณ์ และคณะผู้บริหาร พิธีเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน ประจำปี 2568 ณ รพ.สต.ท่าโรง ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี ส่งมอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี 2568 จำนวน 2 แห่ง ในพื้นที่ตำบลท่าโรง และตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU และเข้าร่วมกิจกรรมในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนามาตรฐานระบบสุขภาพระดับพื้นที่สู่ท้องถิ่นอย่างยั่งยืน กิจกรรมตามโครงการจัดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ณ หอประชุมโรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์ วังชมพูวิทยาคม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ 10 ประจำปี 2568 ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ณ โรงเรียนบ้านบุงคล้า หมู่ที่ 5 ตำบลบุงคล้า รพสต.ท่าโลง สังกัดอบจ.เพชรบูรณ์ เข้ารับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ในการเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนวัดส่งเสริมสุขภาพ และสถานชีวาภิบาลในชุมชน องค์กรศาสนา ระดับปฐมภูมิ รพสต.หนองไขว่ สังกัดอบจ.เพชรบูรณ์ เข้ารับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุด้านสุขภาพช่องปากดีเด่น ระดับเขต ประจำปีงบประมาณ 2568 โครงการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการความเสี่ยงของอบจ.เพชรบูรณ์ เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ด้านบริหารจัดการความเสี่ยงแก่บุคลากรอบจ.เพชรบูรณ์ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-24 สิงหาคม 2568 ถวายการต้อนรับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 หนเหนือตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี บูรณาการกับหลักธรรมพระราชทาน โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการจัดการสิ่งปฏิกูลของอปท.จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรของอปท.ให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสิ่งปฏิกูล ควบคุมและประกอบกิจการเก็บ ขนย้าย กำจัดสิ่งปฏิกูล และระบบกำจัดสิ่งปฏิกูล ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการสนับสนุนเครื่องจักรกลเพื่อขุดเจาะบ่อบาดาล ณ บ้านหนองแหวน หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยสะแก อำเภอเมือง เป็นการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่ ประชุมคณะกรรมการพัฒนาอบจ.เพชรบูรณ์และประชาคมท้องถิ่น ณ ห้องประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2567 เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลง ครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 ของอบจ.เพชรบูรณ์ ประชุมชี้แจงแนวทางการขอรับเงินอุดหนุน และการจัดทำบันทึกข้อตกลงการขอรับเงินอุดหนุนสำหรับโรงเรียนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ วิธีการ และแนวทางการขอรับเงินอุดหนุนจากอบจ.ตลอดจนแนวทางในการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU เพื่อให้การเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และตรวจสอบได้ โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาวินัย และการดำเนินการทางวินัย เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการรักษาวินัยราชการ แก่ข้าราชการและผู้ปฏิบัติงาน อบจ.เพชรบูรณ์นำเครื่องจักรกลเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และเข้าดำเนินการขุดตักเศษกิ่งไม้ และเศษวัชพืชที่ขวางทางน้ำ ในพื้นที่ตำบลตาดกอย อำเภอหล่มเก่า